<laughs> มาเดินเล่นด้วยกันจ้า <laughs> น่ารัก
ยายกุ้ยคะดูสิ
อืม
เดินเล่นในสวนหย่อมดีจะตายไปอ่ะ
โอ้ ไม่เอาฉันจะไปสวนสาธารณะสวนสาธารณะไปจ้า
ไปครับ
สวัสดีครับ ตี ตี Express ยินดีบริการ
นั่งหลังต้องคาดเข็มขัดด้วยนะ
เออ
เอ้ย อ้าวเรียบร้อย
นี่เจ้าหมาน้อยดูสิหลานสะใภ้ที่ย่าหาให้สวยแค่ไหน <laughs> นี่เสี่ยวเมยเสี่ยวเมยเอาใส่สิใส่กำไลนี่วันนี้เลยนะ
ครับ นี่
คุณย่ากำไลนี้หนูรับไว้ไม่ได้ค่ะ
เออกำไลนี้ฉันเก็บไว้ให้หลานสะใภ้อยู่แล้วใส่เลย
คุณย่าหวังดีนะเธอใส่เธอหน้าใส่เลยนะ
เออใส่
ฉันว่ามันเข้ากับสีผิวเธอมากนะ
เออใส่เลย
งั้นเหรอ
ใส่เลย
เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าจะใส่ในวันสำคัญน่ะย่าเก็บไว้ก่อนนะครับ
อ๋ออ๋อหลานหมายถึงไว้ค่อยใส่ตอนแต่งงานใช่ไหม
เออ
ฮะได้จะได้งั้นไว้ใส่ตอนแต่งงานแล้วกันนะเสี่ยวเมยไว้ใส่ตอนแต่งงาน <laughs> ใส่ตอนแต่งงาน
อยากตายเหรอรับปากแบบนั้น
หรืออยากใส่ตอนนี้ล่ะ
ถ้าให้แต่งงานพรุ่งนี้จะทำไง
อย่างมากวันมะรืนก็หย่า
ใส่หัวไป
ไม่หย่าก็ได้ ยังไงก็เห็นหมดแล้ว
ขับเร็วหน่อยค่ะ
ปลอดภัยไว้ก่อน แม่หนู สมัยนี้หาคนแก่ดีๆแบบนี้ยากนะ ใส่ไปเถอะนะเธอดูสิพ่อหนุ่มนี่ก็น่ารักจะตาย
<laughs>
นี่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 จอดรถจอดรถฉันจะไปที่สวนนี้ มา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 เสี่ยวเมยมามานั่งตรงนี้ใช่นั่งตรงนี้นะ <laughs> มาจับมือกันอย่างนี้ <laughs> นี่แหละดีจังเลยเนอะ <laughs>
คุณยายกุ้ย แค่ห้านาทีนะคะอีกเดี๋ยวครบห้านาทีหนูต้องกลับแล้ว
โถแค่ห้านาทีเหรออ๋อก็ได้ก็ได้นี่เจ้าหมาน้อยหลานไปเล่นตรงนั้นนะอยากจะคุยกับเสี่ยวเม่ยหน่อยนะ <laughs> รีบไปสิ
ครับ อ๋อ ครับ เอ่อ